สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ แอร์ค่ะ
เจอกับเราค่ะ วันนี้คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคมค่ะ
ค่ะ
มาเริ่มต้นคุยข่าวบันเทิงแรกกันดีกว่าค่ะน้องแอร์ค่ะด้วยภาพบรรยากาศงานนะคะ
ค่ะ
แถลงข่าวเปิดตัวค่ะ Central International Watch Fair นะคะ
อืม
2013 ค่ะ เขาบอกว่าซึ่งงานนี้ค่ะได้นะคะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามานะคะ เสด็จทรงเปิดงานด้วยพระองค์เองค่ะ และต้องยอมรับว่างาน Watch Fair ครั้งที่นี้นะคะเป็นครั้งที่
ค่ะ
15 แล้วเนี่ยถือว่าเป็นความอลังการแห่งนาฬิกาค่ะ แห่งภูมิภาคเอเชียนะคะ และที่สำคัญเขาบอกว่าภายในงานนี้ค่ะจะรวบรวมนาฬิกาชั้นนำของเหล่าประเทศต่างๆ ที่ขึ้นชื่อไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
อืม
หรือแม้แต่นะคะเขาเรียกว่างานของ Baselworld เนี่ยก็รวมอยู่ที่นี่ด้วยนะคะมูลค่ากว่า
อืม
5,000 ล้านบาทค่ะ และงานนี้ค่ะก็จะจัดขึ้นนะไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนค่ะและในงานนี้ค่ะนอกจากพิเศษจะได้ดูนาฬิกาหลากหลายจากต่างประเทศแล้วค่ะการเดินแฟชั่นโชว์ชุด
อืม ค่ะ
finale ค่ะ ก็ยังได้สาวปูไปรยาค่ะ ที่มาในการสวมนาฬิกานะคะสวมเพียเจสนะคะรุ่นแดนเซอร์นะคะมูลค่ากว่า 32 ล้านบาท
โห
ควงคู่มากับหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมค่ะที่มาในรุ่นของแฮร์รี่วินสตันโอปุส13เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มูลค่า 14 ล้าน 5,000 บาทค่ะ ทั้งสองคนเดินออกมาเนี่ยมูลค่าทั้งสองเรือนนี่ค่ะรวมอยู่ที่
อืม
46 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ
เท่านั้นเองเหรอคะ
เท่านั้นเองค่ะ ในงานนี้ค่ะมีโอกาสเจอตัวน้องปูไปยาค่ะ ต้องขออัปเดตนะคะเกี่ยวกับเรื่องของข้อความที่สาวปูนะคะลงอินสตาแกรมด่านะคะ เพื่อนสนิท
<laughs> ค่ะ
เรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไง มันมีที่มาเป็นอะไรยังไง
อืม
แล้วก็พอจะรู้ไหมว่าใครเป็นคนแฮ็กอินสตาแกรมส่วนตัวของน้องเขาเองนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวแล้วนะคะสาวปูกับเพื่อนคนนั้นเนี่ยเคลียร์กันแล้วใช่ไหม แล้วก็เรื่องของทริปสวีทหวานกับหนุ่มโน้ตเนี่ยอันเนี้ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังสาวปูเขาตอบกันค่ะ
อืม ค่ะ
คืออะไรครับปู
อ๋อ พอดีว่าปูอะโดนแฮ็ก
โดนแฮ็ก
อ่ะอะ
โดนแฮ็กใช่
แฮกเลยเหรอ
แฮ็กค่ะเพราะปกติปูจะมาเขียนด่าคนทำไมเราเป็นคนใน
อ่า
เอาเหรอ
วงการบันเทิงนะเรามี
ค่ะ
ค่ะ
จุดยืนที่คนรู้จักเรา
ค่ะ
ก็พอเห็นปุ๊บก็ลบ
ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ
อ่ะแต่มันมีข่าวว่าเป็นพี่โน้ตเป็นคน
พี่เขาจะทำอย่างนั้นทำไมอะคะมันก็ไม่ make sense เลยที่เขาจะทำอย่างนั้นก็เลย
แต่ตอนที่เห็นข้อความที่ลงไปตกใจไหมครับว่ามันแรง
ตกใจสิคะแต่ก็ลบก็คือจริงๆปูอะก็เคยโดนอย่างนี้มาก่อนนะเคยโดนคนมาเขียนเกี่ยวกับเราอย่างเงี้ยแต่พอเขาลบก็เฉยๆไม่มีอะไรค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วใคร
แต่ตอนแรก
<laughs> ก็ happy มากค่ะจริงๆช่วงหลังถ้าเกิดรู้ปูกับโน้ตอะเป็นบ้าบ้าปั่นน้ำผักกินเราบ้าดีท็อกกันมาก
เออ ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปอังกฤษจริงๆเราไม่ได้เป็นทริปช้อปปิ้งนะไปทริปเดินตลาดสดมา
อ่า
อ๋อ
ซื้อผักคุยเรียนรู้เรื่องแบบ superfood กินออร์แกนิกเงี้ยทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ สวีทไหมคะทริปนี้
ก็ พอสมควรค่ะยอมรับจริงๆว่านั่นแหละ
วันเกิดที่ผ่านมามีอะไรเซอร์ไพรส์เขาเป็นพิเศษไหมที่
จริงๆบอกว่าปีหน้าเขาอยากไปเที่ยวประเทศไหนเดี๋ยวปูพาไปเที่ยว
พวกเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อเรารักษาอาสาเ
อ่าอันนี้คือเขาเลือกเองใช่ไหมคะปีนี้
ให้เขาเลือกเองแล้ว
ป็นไกด์ใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวปูออกตั๋วเครื่องบินให้เองแต่ขออย่านั่ง first แล้วกันเนาะ <laughs>
อ่า แต่ปี
โอ้ยก็ให้คิดเอาเองแล้วกันเนาะ <laughs> ให้คิดเอาเองไปตามตัวเขามาสัมภาษณ์เถอะ
ก็เรื่องข้อความที่ลงใน IG ของสาวปูเนี่ยสาวปูบอกว่าเธอโดนแฮ็กข้อความค่ะ แล้วปกติเนี่ยปูเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าจะไปเขียนด่าคนอื่นเนี่ยจะไปเขียนด่าเพื่ออะไร
อ่า
นะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยุ่งกับใครแล้วที่สำคัญนะคนเราเนี่ยพออยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยพอมีจุดยืนแล้วเนี่ยก็คนเนี่ยก็รู้จักเราพอเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นปูแล้วปูทำแบบนั้นเพื่ออะไรนั่นเองนะคะ
อืม
ถามว่าพอจะรู้ไหมว่าใครเป็นคนแฮ็กนะคะ ข้อความของน้องปูเนี่ยปูบอกว่าอันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
ค่ะ
แต่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำแต่ว่าอินสตาแกรมอันนี้ก็ยังใช้ตามปกติเหมือนเดิมค่ะ
อืม
ส่วนตัวเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องเคลียร์ค่ะกับเพื่อนคนนั้นเพราะว่ามันไม่มีอะไรอยู่แล้วนั่นเองค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ทริปนะคะ ล่าสุดที่ไปกับหนุ่มโน้ตเขาบอกว่าหวานมากๆเลยนะคะงานนี้นะคะสาวปูบอกว่าก็
ค่ะ อืม
happy ดีค่ะ ช่วงหลังปูกับพี่โน้ตเนี่ยก็บ้าปั่นน้ำผลผักผลไม้ดีท็อกกินกันอะไรมาแบบนี้ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นทริปอีกหนึ่งทริปที่
เออ
happy มากๆเลยนั่นเองค่ะ
ใช่
ถามว่าสถานะตอนนี้เนี่ยเรียกแฟนได้หรือยังนะคะ ปูบอกว่าก็ให้คิดกันเอาเอง
อืมก็น่าจะได้แล้วเนาะเอออะ
นะ จ้ะอะมาฟังของอนันดาบ้าง
มาอีกหนึ่งหนุ่มแล้วกันนะคะสำหรับหนุ่มคนนี้เลยค่ะหนุ่มอนันดาเอริงแฮมนั่นเองเขามีเหมือนกับว่าเป็นเคส
ค่ะ
iPhone ออกมาแล้วก็มีข้อความเขียนเอาไว้ด้วยว่าเมียไม่รู้ไม่เป็นไร
ค่ะ อืม
ทำไมถึงเป็นข้อความนี้อะไรโดนใจเดี๋ยวต้องรอติดตามเนาะรวมไปถึงอีกประเด็นหนึ่งค่ะนั่นก็คือได้เจอกับสาวเจนสุดาปานโตบ่อยมากที่กองถ่ายละครมีโอกาสไหมที่จะลุ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เชียร์กันขึ้นหรือเปล่าและอีกประเด็นหนึ่งนะคะประเด็นสุดท้ายนั่นก็คือมีรูปหลุดออกมาค่ะกับแอมนางเอกหนังแฮปปี้แลนด์นั่นเอง
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราไปฟังพี่อนันดาเคลียร์กันค่ะ
ไม่ใช่เมียไม่รู้ไม่เป็นไร
เคสไอโฟนเมียไม่รู้ไม่เป็นไร
สั่งทำเองด้วยนะ
จริงเหรอเพราะอะไรอะคะพี่อนันดา
เออโอ้โหมาเป็นประเด็นไหม คือคนที่ทำให้ก็คือโดแหละ
อ๋อ
ผมขอให้เขาทำให้ชอบ
เราขอให้เขาทำให้ด้วย
ตลกดี ใช่เพราะเห็นเพื่อนเขาทำอยู่ไง
ค่ะ
เห็นเพื่อนเขาทำแล้วก็ ไม่หรอกคือผมก็แบบชอบอะไรแบบเฉยๆอย่างเงี้ยแหละฮะแล้วก็เดี๋ยวอันต่อไปจะเป็นแบบ เป็นแฟนกูต้องอดทนหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
และอันนั้น
เมียไม่ใช่แฟน อะไรแบบคำคมสิบล้อครับประมาณเนี้ยชอบมัน นั่นแหละมันเชยดี
แล้วยังใช้อยู่ไหมคะตอนนี้
ก็ใช้อยู่ใช้อยู่
กองเราเจอเจนสุดาบ่อยใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เจอที่กองฮะแต่เจอระหว่างแบบตอน read through ตอนอื่นๆฮะ
เหมือนคนก็เชียร์ให้รีทง return อะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้ยไม่ไม่ไม่คือเราก็เป็นแค่เพื่อนกันฮะ นี่ก็จะบิ้วให้แบบคือผมบอกแล้วไงว่า เป็นโสดบ้างก็ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นโสดตั้งเออก็ อืม
Happy กับชีวิตโสดใช่ไหมคะพี่อนันดา
ก็ดีนะผมว่ามันคือช่วงนี้ผมเหมาะที่จะเป็นโสดเพราะว่าด้วย จำนวนงานด้วยภาระในชีวิตเอ่ยอะไรเอ่ยผมใครเข้ามาในชีวิตผมผมก็สงสารนิดหนึ่งเพราะว่าผมอาจจะมีเวลาให้เขาน้อยหน่อยอะไรเงี้ยก็เพิ่งเจอนะ แต่ว่ารูปเนี้ย อันนี้เห็นแล้วเพราะแอมอ่ะส่งมาให้ผมเอง แล้วมันเบอร์ผมก็ไม่แน่ใจว่ารูปใครวะ แอมเขาบอกว่า รูปฉันเองเราก็แบบอ้าวเหรอ แต่ ไม่แต่อันนี้คือรูปสมัย Happy Birthday ผมยังไม่ใช่ผม ฮะ แอม ชัยนานเขาเล่น Me Myself กับ Happy Birthday กับผม
เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องของเคส
ค่ะ
iPhone เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนสั่งทำเอง
อืม อ๋อ
ให้พี่โดนัทเป็นคนทำให้
เออ
แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเรื่องของสาวเจนสุดาปานโตเขาบอกว่าเจอไม่ได้เจอกันที่กองละครแต่ว่าเจอกันที่อื่นเขาบอกว่า
ค่ะ
return แบบว่ามันจะลุ้นกันขึ้นหรือเปล่าเขาบอกว่าเป็นโสดบ้างก็ดีนะ
อืมค่ะ
แล้วก็อันสุดท้ายเลยประเด็นสุดท้ายที่น้องอ่านผิดไป
อ่ะฮะ
<laughs> นั่นก็คือนางเอกหนังเรื่อง Happy Birthday ไม่ใช่ Happy Land
นะน้องแอมของเราอ่ะว่าไงคะ
เบอร์แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรูปตั้งแต่สมัยเล่นเรื่อง Happy Birthday ด้วยกันแล้วก็มี
ค่ะ
โอกาสได้คุยได้เจอกันตลอด
ค่ะ
ก็เป็นเพราะความโสดหรือเปล่าคนที่แบบขุดคุยรูปเก่าๆออกมาเขาบอกว่าก็น่าจะใช่นะ
เออ เออก็อาจจะเป็นไปได้เพราะหนุ่มคนนี้เนาะต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือไม่โสดเนี่ยเนื้อหอมตลอดเวลาสาวๆก็อยากจะเข้าหาตลอดเวลานั่นเองค่ะมาปิดท้ายกันดีกว่าค่ะด้วยภาพบรรยากาศของการเปิดตัวเรียกว่าพลิกประสบการณ์ทุกการล้างค่ะ
เออ ใช่ ถูกต้อง ค่ะ
กับวิกซอออกซี่ค่ะครั้งแรกในประเทศไทยที่บริษัท IP Trading จำกัดนะผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคสินค้าชั้นนำเนี่ยนะคะได้เปิดตัวนะพลิกประสบการณ์ทุกการล้างกับว็อกซี่นะคะเอ้ยโทษค่ะวิกซอออกซี่เนี่ยนะคะเขาบอกว่านะจะช่วยนะแบ่งเบาการล้างห้องน้ำให้สำหรับคนรุ่นใหม่และรวมไปถึงคุณแม่บ้านหลายคน
ค่ะ อืม
งานนี้ค่ะก็ได้สาวธัญญาธัญเลศของเรานะคะมาร่วมพลิกประสบการณ์การล้างห้องน้ำในครั้งนี้ด้วยค่ะเจอตัวสาวธัญญาค่ะก็ต้องถามถึงประเด็นที่ว่าพระเป๊กเนี่ยบวชเป็นครั้งที่เท่าไหร่ละคะบอกว่าพระเป๊กเนี่ยบวชอยู่นะคะแล้วก็กังวลไหมที่พระเป๊กเนี่ยโดนทักว่าดวงอาจจะถึงฆาตนะคะ
ค่ะ อืม อืม อืม
แล้วก็นะคะอยากจะถามว่าตอนนี้พระเป๊กเนี่ยบวชอยู่ที่วัดไหนอะไรยังไงแล้วใครเป็นคนดูแลพระอยู่คะตอนนี้นะคะรวมไปถึงเรื่องของคนที่ว่าทักเรื่องดวงเนี่ยนะคะอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังสาวธัญญาเขาตอบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พระเป๊กบวชแล้วค่ะ ครั้งที่สี่ค่ะ ค่ะ คืออ่ะครั้งที่อย่างครั้งที่แล้วเนี่ย คือเหมือนเราขอลูกกันไว้แล้วก็เคยพูดไว้ว่าก่อนลูกคลอดจะบวชก็คือก็เลยบวชไปเป็นครั้งที่สามส่วนครั้งที่สี่เนี่ยก็ตอนที่ลูกคลอดแล้วตอนลียาเกิดแล้วก็ พูดไว้เหมือนกันว่าจะบวชอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้บวชสักทีอะค่ะแล้วประกอบกับปีเนี้ยเหมือนดวงไม่ดี มี พี่ๆหลายคนที่ เหมือนดูดวงที่บ้านนะคะแล้วก็เหมือนทักมาว่าดวงไม่ดี ก็เลยถือโอกาสบวชเลย
แต่ดู
สวยไหมคะ
ใช่คือ
เหมือนประมาณว่าถึง
ก็ขนาดนั้นเลยค่ะเพราะว่าแค่ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเหมือนเพื่อนที่เขาไปดูกับพระอะไรเงี้ยพระก็ทักมาว่าให้ฝากไปเตือนอะไรเงี้ยว่าตอนอายุครบ 39 เนี่ยคือดวงจะแย่มากคืออาจจะถึงขั้นแบบเมียนเป็นไปอะไรเงี้ยเราตอนนั้นก็ห่วงอยู่พักหนึ่งแล้วก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแต่พอปีนี้มีคนมาทักประมาณ 2-3 คนนะคะ เหมือนแบบถ้าไม่เจ็บถึงขั้นพิการก็อาจจะต้องมีอันเป็นไปอะไรเงี้ยก็เลยบวชเลยดีกว่า
ก็อย่างที่สาวธัญญาเธอบอกแล้วค่ะว่าการบวชครั้งนี้ของพระเป๊กเนี่ยเป็นครั้งที่
ค่ะ
4 แล้วครั้งก่อนหน้านี้คือขออธิษฐานเอาไว้ว่าถ้ามีลูกเนี่ยเราจะบวชให้แล้วก็เลยเลื่อนมาถึง
ค่ะ อืม อืม
2-3 ปีแล้วครั้งนี้พอได้เลิกก็เลยบวชสักทีหนึ่งนะคะส่วนว่ากังวลไหมเพราะว่าพระเป๊กเนี่ยโดนทักว่าอาจจะถึงฆาตได้นะเขาบอกว่าก็ไม่มากขนาดนั้นแต่คนก็ทักกันไว้ก็กันดีเอาไว้กว่าแก้ก็เลยบวชซะนะแก้เคล็ดกันไปค่ะถามว่าบวชที่วัดไหนอยู่ที่แม่ริมบวชเดือนกว่าแล้วแล้วก็หาโอกาสไปใส่บาตรแต่ว่านะคะแม่ของพระก็ใส่บาตรเป็นประจำนะคะถามว่าใครดูแลพระอยู่ทางนู้นเขาบอกว่าก็มีคนที่บ้านเนี่ยอยู่ดูแลอยู่ทางนู้นอยู่แล้วค่ะแล้วก็นะคะเรื่องที่บอกว่าคนทักเนี่ยถามว่าเป็นใครนะคะคุณธัญญาก็บอกว่าที่บ้านเนี่ยจะมีพระจะดูดวงกันนะคะเป็นสินแสประจำบ้านนะก็ทักมาแล้วก็ทำไปถือว่าการบวชครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวด้วยนั่น่เองค่ะแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะอืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึ๋มช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อยถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุดเมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 085-666-8347 084-099-9347
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสอง